เพื่อนๆเคยลองหรือยังครับโดนัทไส้เย็นของ Mister Donut เขาบอกว่าถ้ากินโดนัทและกินน้ำตามเนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกแบบเย็นสดชื่นมากๆ และเขาก็ไม่ได้เป็นคนเชื่อใครง่ายด้วยก็เลยซื้อน้ำเปล่ามาลองกินกับโดนัทดูเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเย็นเหมือนที่เขาบอกจริงหรือเปล่าโดนัทไส้เย็นก็จะมีทั้งหมดหกหน้านะครับก็จะมีแตงโมส้มมะขามสับปะรดองุ่นแล้วก็เลมอนครับมาลองกันเลยครับโดนัทแตงโมครับไปครับคำโตๆ ตามด้วยน้ำ อืมเฮ้ยพอกินด้วยกันแล้วมันเย็นสดชื่นจริงๆครับคือเพื่อนๆเห็นตรงไส้ไหมครับคือพอกัดโดนัทเข้าไปเนี่ยโดนตัวไส้มันแล้วก็กินน้ำตามเขารู้สึกว่ามันมีความเย็นแบบสดชื่นขึ้นมาแบบเฉยเลยครับและอีกอย่างเนี่ยคนนึกว่าจะเป็นแค่แบบหน้าแตงโมเฉยแต่ไม่ใช่ครับตัวไส้ข้างในก็เป็นกลิ่นแตงโมด้วยคือเขาจะมีความหอมกลิ่นแบบแตงโมเลยอ่ะเฮ้ยอร่อยสดชื่นมากๆครับเดี๋ยวไปลองกินไส้อื่นดีกว่าว่ามันจะเป็นรสชาติแบบตามหน้าของเขาหรือเปล่าลองหน้าสับปะรดครับ อันนี้ก็หอมแบบกลิ่นสับปะรดเลยครับจะมีความเปรี้ยวๆเข้ามาด้วยนิดนึงเฮ้ยแต่อันนี้ไม่ได้กินกับน้ำเปล่าเนี่ยไส้เขาก็จะมีความเย็นๆในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับหน้าองุ่นครับ อันนี้ก็เป็นรสชาติองุ่นครับหอมกลิ่นองุ่นเยอะมากๆรสส้มครับ หอมกลิ่นส้มเลยแล้วเขาจะมีความแบบเปรี้ยวๆเลยนะไม่ได้หวานอย่างเดียวคือเหมือนส้มเลยอะหน้ามะขามครับ อันนี้คือแบบมะขามมะขามนะครับกลิ่นเขาแบบหอมเหมือนมะขามมากๆรสชาติจะออกเปรี้ยวอมหวานมาเหมือนมะขามเด๊ะๆเลยครับหน้าสุดท้ายเลมอนครับไปครับคำโตๆอืมหอมเลยอ่ะอันนี้เป็นไส้เขานะมากินน้ำตามดูครับ คือไส้เขาจะมีความเย็นในตัวอยู่แล้วพอกินกับน้ำเปล่าเนี่ยมันทำให้เย็นแบบสดชื่นมากๆเลยครับโค้กสรุปเลยนะครับก็สมคำเคลมครับที่เขาบอกว่ากินโดนัทแล้วก็กินน้ำตามเนี่ยจะทำให้เย็นแบบสดชื่นแล้วก็อีกอย่างที่โค้กว้าวมากรสชาติเนี่ยจะเป็นไปตามหน้าตาของผลไม้เลยครับแล้วก็เขามีไส้ลูกชิ้นแล้วก็เย็นลูกชิ้นจริงๆครับราคาโดนัทชิ้นละแค่ยี่สิบเก้าบาทสามารถหาซื้อได้ที่ Mister Donut ทุกสาขาและโปรโมชั่นนี้มีถึงแค่สิบห้าพฤษภาคมนี้เท่านั้นเพื่อนๆลองไปซื้อชิมกันดูนะครับโค้กรับรองว่าเย็นสดชื่นแน่นอน